ทัสคานี เที่ยวลงมาเรื่อยๆจนถึงทางภาคกลางของอิตาลี ก็จะได้พบกับแคว้นทัสคานี ที่มีองุ่นเลื่องชื่ออย่างองุ่นแดงพันธุ์ Sangiovese และ Malvasia ที่เป็นองุ่นแดง แต่ให้น้ำองุ่นสีขาว จึงสามารถใช้องุ่นชนิดนี้ ผลิตทั้งไวน์แดงที่ใช้องุ่นทั้งเปลือก และไวน์ขาวที่ไม่ใช่เปลือกองุ่นในกระบวนการผลิตเลย ตอนนี้ก็รู้จักองุ่นทั้งสองพันธุ์แล้ว มาทำความรู้จักกับไวน์ของแคว้นนี้กันต่อเลยครับ เคียนตี้ เป็นไวน์แดงระดับ DOCG ที่ทำจากองุ่น Sangiovese 100% มีรสชาติเข้ม พร้อมกลิ่นของเชอร์รี่ พลัม และโกโก้ และอย่าลืมเผลอไปออกเสียงคำว่าเคียนตี้เป็นเซียนตี้นะครับ ไม่ใช่เซียนตี้นะครับ แต่เป็นเคียนตี้ Vino Nobilete Montepulciano เป็นไวน์แดงที่ทำจาก Sangiovese 100%แต่ไวน์นี้ไม่ใช่ไวน์อันเดียวกันกับมอนปูเชียโนดาบรุโซ ที่ทำจากองุ่นพันธุ์มอนปูเชียโนจากแคว้นอาบรุโซนะครับ